acionalikt reproduce hive ดันเข้าไปดันเข้าไปชโยฮ่า่มูซิโอเราได้จากเด็กกลัา ผมจะน a n o l o e y o o น่าโ่กใจเฮ้ยมันลัไปขอฉันมีก่อนเฮ้ยโอ้โหแม่งเปิดทังเวียน เือหือรอบอืออมชิบหายแล้วเฮือให้รถยายเหอะ Complete. score 2 to 0 switching sides prepare your defenses select your hero Door, Leidy, not leave a broken light behind. My old friends, this is going to be delightful. Segut ฮั h โหลฮัลโหลโอ,อะไรล่ะลฮัโฮโฮลโหลระวังด้วยลุงลายแม่เหมย กระสุนสิ้านัดไม่ใช่12ดับดาวดินโอ้ยแม่งเอ้ยไอ้เหี้ย These days I'll end up in Fiji. Oh, you wanna hear this. Winston reporting. เยี่ยมเจอควินโอเคเพื่อนเอ๋ยวัวนันจอตูดว่าโอ้ได้ โดนควีนตบกระสุนล,ลูกระบาดผู้ได้เพื่อนเ,นเอ๋ย

แม่เอ๋ยดูมันจะไม่ชอบผมอตายว่าคีนอย่างเดียวเลยเนี่ยค e. <interpret ation. S 3> ุยมันไม่ชอบคุณไม่เกลียดคุณโอ้โหผมเปรี้ยวหิวโคตรเยอะเอ้ยทำดาเมจโอ้โหดาเมจดาเมจเยอะมาก อยู่ไปเยอะตายะเล่นกูเล่นกูบ่อยเล่นที Oh, Justice Rains From Above! Justice Rains From Above! Justice Rains From Above! I won't give in. None time or time. 60 seconds remaining.

เดินเด n น n ูอาฮาให้เจอกระสุนปินปิกูหน่อยแจกลุกกวาด ไม่มีพิมพ์จีจีดีๆได้ด้วยไม่มีเหรอบูสติโอสิครับดีสุดบูตปุ๊บรู้เรื่องอ่ะเจ็ดหกเปิดอันตรยังแบบต้องสยบหน้าโอ้โหไอ้ลิงนี่ต่อคอแกหรือซิโอ้ยังลูกพี่แกจะทำยังไงกับลูซิโอที่เขาได้รับการดานอบูต หนักเกตดนี่นี <laughs> นไปไมึงงินแกจะหูระเบิด